Let the darkness take control.
สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับการรีวิวทีมกันอีกเหมือนเคย ก็วันนี้ก็จะรีวิวทีมที่ผมใช้เล่น ranking ก็มูลค่าอยู่ประมาณที่ 58 ล้านล้านเกือบเกือบ 60 ล้านล้านนะ ก็ ID นี้ จากที่เขาประกาศขายอยู่ตอนนี้นะครับ มูลค่า 1 ล้านบาท จริงๆเลยนะ มูลค่า 1 ล้านบาทนะครับ ก็แต่ว่าเรื่องการเติมเนี่ยน่าจะสูงกว่านี้อยู่แล้วแหละ ดูจากมูลค่าทีมแล้วก็ตัวนักเตะนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพามาดูกันว่า ข้างในทีมไส้ในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่ฟูมิลานก่อนเลย แต่เป็นฟูมิลานที่เป็น 8 ตัวนะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ผมใช้เล่น ranking ปัจจุบัน ก็เริ่มด้วยอังเดรเชฟเชนโกตัวนี้ก่อนเลย striker ศูนย์หน้าตัวเป้า วิ่งก็เกือบเกือบ140จบสกอร์139คือง่ายคือแดงเถือกในตำแหน่ง striker นะครับ แนวรุกนี่คือแบบ วิ่งคือหลุดโลกไปอีกโลกนึงเลย ง่ายๆเลย เล่นคู่กับตัวนี้เลย โดอ้วน ไอคอน ตัวนี้จะเป็นโดอ้วนไอคอนบวก6นะ ไม่ใช่บวก5ด้วยนะ วิ่งก็อยู่ที่138นะครับ คือก็2กองหน้าตัวนี้นี่คือของผมนี่คือวิ่งเกือบเกือบ140หมดเลย ที่ผมใช้เล่นนะ แต่ว่าเรื่องมันก็จะไปเด็ดด้อยเรื่องพลังการยิงอาจจะไม่ถึง130โดอ้วน แต่บวก6ก็ถือว่าสุดในรุ่นตัวนี้นะสองตัวนี้มูลค่าก็ เอาแค่2ตัวนะครับ มูลค่าที่10ล้านล้านตีไปเลยโอ้โห แต่ถ้าเป็นพลังแฝงของสองตัวนี้โดอ้วนก็จะเป็นมี speed drift technical มี finesse shot ก็ครบเครื่องอยู่ในตำแหน่งกองหน้านะ อาจจะขาด long shot ไปนิดนึงเชฟเชนโก้ก็ขาด technical กับ long shot ไป แต่จะมี power header เข้ามาทดแทนเอา ก็ถือว่าดูดีอยู่ ใน2 striker ตัวนี้นะ ไม่ใช่ดูดีอยู่สิ ดูดีมากเลย เอามาดูปีกกัน ปีกจะเป็นพาเวลเนตเวดกับราฟาเอลเลอานะครับ ราฟาเอลเลอาปีนี้เป็นปี SPL ราคาอยู่ที่โอ้โหปีก2ตัวคือแต่ละล้านหมดเลยนะ2ตัวก็ล่อไปเท่าไหร่ละ ประมาณ4ล้านล้านได้ละ เกือบ5ล้านล้าน วิ่งก็130เหมือนเดิม ก็ปีกสองข้างก็จัดจ้านอยู่เลอาก็จะไปเด่นในเรื่องของ การเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลนี่คือแต่140เลย แต่ว่าจะไม่ได้เด่นในเรื่องของลูกยิงนะครับ ยิงแค่ประมาณ129ถ้าเทียบกับพาเวลเนตเวดปีกอีกข้างหนึ่งนะ ส่วนในแง่ของพลังแฝงก็เลอาจะ พลังเลี้ยงจะครบเครื่องกว่าเน็ตเวดครับ แต่ว่าเน็ตเวดจะไปเด่นในเรื่องของการจบสกอร์ซะมากกว่า มี long shot ให้แล้วก็มี Early Cross ช่วยการเปิดบอลดีให้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับปีกนะกองกลางผมใช้เป็น เปียโร PSA กับลุกุลิต EBS นะครับ ถือว่าแน่นอยู่คู่นี้ที่ผมใช้นะ ก็ตัวหนึ่งก็กุลิตก็พี่เบิ้มมาเลย 191 เปียโรแต่เปียโรอาจจะค่อนข้างที่จะตัวเล็กไปนิดนึง 177 แต่ว่า เปียโรจะไปเด่นในเรื่องของการแบบส่งบอลหรือการปั่นโค้งอะไรพวกนี้ซะมากกว่าครับ จะไม่ได้เด่นในเรื่องของความเร็วหรือแบบการแย่งบอล มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปในตำแหน่งกองกลางนะกุลิตมันก็จะได้แบบ เกมรับเข้ามาช่วยอะไรอย่างนี้ ที่ผมเลือกใช้นะสองตำแหน่งนี้ พลังแฝงของเปโลก็นี่แหละอย่างที่ผมบอกส่งบอลดียิงดี แต่กุลิตก็จะ ไปในแง่ของความเร็วแล้วก็ได้สรีระมากกว่าครับ เดี๋ยวมาดูในแผงเกมรับกันบ้างนะ แผงเกมรับก็จะมีดาเมียน แต่ดาเมียนตัวนี้ก็จะเป็นบวก9เลย ก็ถือว่า จากที่ผมลองใช้ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ แอบช้าไปนิดนึงนะสำหรับตัวที่บวก9ไปแล้วแต่ยังวิ่ง 115 114 อยู่นะครับ ผมว่ามันควรจะอาจจะแตะสักด้วย SP ที่มัน 14 ด้วยอาจ จะควรเร็วกว่านี้นิดนึงจากการลองใช้งานมานะ แต่ว่าโดยรวมก็โอเคครับมันถนัด2เท้าอะไรอย่างนี้ ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 100,000 M อยู่ที่ประมาณ 70,000 M ครับ เดี๋ยวมาดูเซนเตอร์กัน เซนเตอร์จะใช้เป็นเดซายี่กับเปาโลมอรินี่นะ ก็มอรินี่ก็จะไปเด่นในเรื่องของความเร็วมากกว่า สรีระนี่พอๆกัน2ตัวนี้ เดซายี่อาจจะได้เขาเรียกว่าอะไร ได้หนากว่านิดนึง จะไป แน่นมากกว่าครับจะดูจาก stat อะไรก็ ดูดีกว่า แต่ว่ามอรินี่จะได้ในเรื่องของความเร็วมากกว่าครับ คู่นี้ถือว่าแน่นแน่นมาก สองเซนเตอร์ก็ ล้านกว่าๆละโอ้โห เดี๋ยวมาดูเอ็มบาบูตัวนี้บ้าง ตัวยอดฮิตของเกม FIFA Online 4 เลยนะ ตอนนี้จะเป็นปี OTW บวก10 ก็คือสามารถเลือกพลังแฝงได้อีกหนึ่งช่องเลย ผมจะเลือกมาเป็น swerve สำหรับตัวนี้นะ ก็ถือว่าแน่นอยู่เลยวิ่ง 135 133 นะครับ ผมว่ามัน เร็วมาก เร็วแข็งคือครบอยู่ แต่ว่า รู้สึกว่ามันบางจังหวะมันรู้สึกว่ามันแบบกลับตัวช้าไปนิดนึง อาจจะด้วยสรีระหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าได้แน่นครับได้แน่น ก็จะมี Early Cross Speed Drift เข้ามาให้ก็โอเค ในคุณสมบัติของแบ็กตัวหนึ่งนะ ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 700,000 M สำหรับบวก10 ก็ถือว่าโคตรทีมอีกทีมหนึ่งเลยสำหรับทีมนี้นะ เดี๋ยวมาจะพามาดูสำรองกันบ้าง จริงๆต้องบอกก่อนว่าID เนี่ยเขาทำเป็น Full Liverpool อีกทีมหนึ่ง ก็คือจะมี ยอดทีมอีกทีหนึ่งให้ดูเลยแต่เดี๋ยวเราไปดูลิเวอร์พูลอันนี้ก่อนเอ้ยเราไปดูมิลานอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปชมลิเวอร์พูลแล้วกัน พาไปดูครบๆเลยเอางี้วันนี้คือหมดเปลือกของทีมนี้เลยของทีมคุณ อัลติเมติกนะครับ สำรองก็จะมีมาโคแวนบัสเทนตัวนี้ <coughs> เคยลองใช้งานอยู่เคยลองมาจับมาลองเป็นสำรองหรือแบบตัวจริงบางเกมอยู่ก็ตัวนี้จะไปเด่นในเรื่องของการจบสกอร์ครับ130การยิง130คือยิงเนี่ยคมมากแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะช้าไปนิดนึงมาโคแวนบัสเซนนะ ยิงโค้งก็125ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,400,000 M โอ้โห1 ล้านล้านน่ะง่ายๆเลย มาดูเปเร่ตัวนี้บวก6ย้ำนะครับว่าบวก6นะไม่ใช่บวก5คือ ID นี้คือสุดทุกตัว ก็วิ่งก็หลุดกันไปข้างนึงอะคือพลิ้วมากตัวนี้130กว่าการเลี้ยงบอลนี่คือ130กว่าครับ แข็งแกร่งก็ใช้ได้115แต่เปเล่ก็จะไปเหมาะกับตำแหน่งกองหน้าซะมากกว่าอาจจะไม่เหมาะทางริมเส้นมีพลังเลี้ยงมี finesse shot ก็จะเห็น ในรายการแข่งก็จะเห็นมันบ่อยอยู่ เปเล่ตัวนี้ทางแบบเกาหลีเขาจะชอบหยิบมาเล่นในแดนหน้าอยู่ striker อะไรอย่างนี้ตัวมันพลิ้วดีครับก็เป็นอีกศูนย์หน้าอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เล่นอยู่นะถ้าแบบคนมีงบอะไรอย่างนี้บวก1จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 M ถ้าใครมีงบก็โอเคอยู่ผมว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้มีบวก6ก็จะอยู่ที่ประมาณ เกือบ5 ล้านล้านเลยตัวนี้อันนี้รู้สึกเขาน่าจะตีขึ้นมาเอง ตีขึ้นไปได้ยังไงเอางี้ก่อนดีกว่า <laughs> มีเตโอด้วยไอดีนี้นะครับเตโอ 19A เป็นตัวที่ยอดฮิตมากๆ เป็นแบ็คที่ FP น้อยที่น่าจะเป็น FP น้อยที่เก่งที่สุดละเตโอ 19A แต่ดีนี้มีบวก10เลย มูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้1ล้านล้าน M นะครับ วิ่งก็120เข้าไปละ คุณสมบัติก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่ละเตโอรู้มืออยู่ สำหรับสาวก เกมฟุตบอล FIFA ออนไลน์นะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะอันนี้ยังไม่รวมของลิเวอร์พูลอาจจะพาไปชม full ลิเวอร์พูลกันหน่อยดีกว่า มิลาน8ตัว สำหรับที่ผมรีวิวไปข้างต้นนะครับ ติดตามชมกันคลิปหน้าดีกว่า full ลิเวอร์พูลนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันอันนี้เอาเป็น ออเดอร์ไปก่อนอีกทีมหนึ่งเป็น full มิลาน8ตัวที่ผมใช้เล่นปัจจุบันนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะมาพูดคุยกับผมก็คอมเมนต์กันมาได้เลยหรืออยากให้ไปรีวิวทีมไหนให้ไปเล่นอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยส่วน full ลิเวอร์พูลติดตามฝากติดตามคลิปหน้าไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนละครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอใน stream <laughs> ก็เดี๋ยว พาไปรับชมไฮไลท์กันนะครับว่า อันนี้ที่ผมรีวิวไปเนี่ย full มิลาน8ตัวหรือจะเป็นตัวไหนลงมาปรับเปลี่ยนลงมาเนี่ย มันจะโหดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันนะครับผม <laughs> เร็วจริง เชฟเชนโก้ อ๋อติดบล็อกอีก อะไรวะ เอาขออีกเพดิ เอาไปแล้วกูวิ่งแล้ว ขอสมองเล่นแล้วมา แต่ว่าบวก10เลยนะเว้ย เสียไม่ได้อะตัวนี้ โหดูดิ แวนพาเทนว่ะ โปรแลกเชลอะไรอย่างงี้ไหม ส่วนใหญ่ พวกลูกบอล พวกชุดเครื่องแบบอย่างงี้มันจะเป็นพวกตามโปรแลกเชลครับ ไปดิ โหเชฟชินโก้อ่ะ ไปดิ กุลิตก็คือกุลิตว่ะ ร่างเทพสุดละ กุลิต EBS น่ะ ตอนนี้คือผมชอบสุดละ ถ้าแบบว่าในบรรดาที่มีบวก8ตอนเนี้ยนะ EBS นี่คือปีผมว่าแม่งเทพสุดละ ไม่รู้ว่าเก่งสุดหรือเปล่านะ แต่ว่ารู้สึกว่ามัน ผมเปีย มันดูแบบพิเศษเดียวเหมือนปีเตอร์เช็คที่ผมอยากได้ที่ใส่หมวกกันน็อกอะ <laughs> เหตุผลแค่นี้แหละ ไปมันบัสเทน เฮ้ย คือเดี๋ยวนี้คือคนนิยมแบบ ลูกครอสอย่างเดียวแล้วใช่ไหม คือเราโดนเปิดหม่งไม่พักเลยตอนนี้เนี่ย โอ้โหวันบาสอะทำดีแล้วทำดีแล้ว เราวิ่งให้สุดใจว่ะ ใน Xbox มันปุ่ม X อะ มันคือปุ่มสี่เหลี่ยมในเนี่ยครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมใน Play อะ <laughs> โหตรงนี้แม่งอย่างแน่นเลยอะแน่นจริง สัมผัสได้เลยว่ามันแบบมัน ว่ามันน่าจะแน่นมากอะเอาให้สองรอบแล้วนี่การชนมันนี่ ดูดิ กลางคือแน่นจริง โอ้ล้ำหน้า เออแล้วฝึกงานกันช่วงปีไหนอะ ผมถามหน่อย ลิด โอ้โหเปิดโคตรแม่น โอ้จริง ปีสี่ปะมันคือปีสี่ใช่ไหมฝึกงานอะถ้าผมจำไม่ผิดโหแล้วดูเชฟดิ ไม่รู้เชฟเอียนหรือเชฟไหน ไอ้โคตรเก่งเลยเชฟเก่งจริงว่ะ อันเดเชฟเชนโก้ว่ะ LN โอ้วันพาสวิ่งยิงไงถ้าย่องย่องจ็อกมายิงน่าจะได้ครับ บัสเทน ไม่ดิ ยิงเท้าซ้ายเฉย ถนัดขวาแต่ยิงชอบยิงเท้าซ้ายนะ ไอ้พวกนี้ พี่ลึกคนดีเว้ย แต่ได้ข่าวว่ามันเล่นดีกันอยู่นี่พวก ทิมเบอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม เห็นมีใครบอกมาไม่รู้ สวัสดีครับกมลภพสวัสดีครับ มาดิ ทำไหมเนี่ย ใส่ซ้ายโอ้โหเชฟเชนโก้อ่ะ โหดจริงโหดจริง <laughs> น้ำไม่อาบ เหม็นเลยดิ ตอนซูเปอร์ลีกซีซั่นแรกอะตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยอะ ไป เชฟเชนโก้ ต้องวิ่งดี มีแต่เปลือกละ ไปมันบัสเส้น แต่ดำ signature มัน ต้องให้เลือดใหม่เขามา ทำชับทีมหน่อยวะ เลือดใหม่เขาเดินหน่อยนะ ชากับเชฟอะครับเชฟด้วย เชฟบวก3ไม่เคยไปนั่งเปิดคลิปดูอะไรด้วยครับแบบว่า เป็นยังไงอะไรอย่างงี้ วันบัส ตะกี้ไปโรมันวิ่งสอดดีอยู่นะ ไปดิโหแต่มัน killer pass สวยแล้วเนี่ย พาสเส้นนะครับก็ดูโอเคอยู่นะ ดูแบบว่าไม่เงอะงะดีครับดูโอเคอยู่ใช้ได้ ในเกมมันชอบครับถ้าในเกม ไป กักก็ เร็วจริง ที่ดิวเซล่าเอสอไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบว่า สถิติอะไรยังไงอะจำไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไปกันอยู่เลย ตอนช่วงแรกๆอะแต่ว่าด้วยหลังๆมามันเปลี่ยนกฎไง ทาง EA เขาเปลี่ยนกฎมาว่าแบบ เฮ้ยถ้าเราคัดกับไทยแล้วอะไรเงี้ยคุณจะไปคัดกับทางจีนไม่ได้นะ เพราะมันเหมือนจะแบบโกงเกินไงสมมติผมแบบพักกับไทยไม่ติดผมก็ไปจีนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ดูแบบเหมือนมีสองชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ค่อยแฟร์กับคนอื่นๆเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ ดู top ตีห้าไอ้บวกห้าหรอ มันเล่นได้หมดอะผมว่านะ โอ้โหเปโล่ว่ะดูดิ อุ้ยอุ้ยเลยดิ ยิงคมยังอะ แบบว่า โอ้ย